กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาล ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ พ.ศ. 2565 วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไรเดอร์เวทนะคะซึ่งผู้วาดก็คือท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธค่ะนำมาเสนอเนี่ยให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตรวจสอบดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดปีขาลกันว่าเอ๊ะในเดือน กรกฎาคมนี้เนี่ยดวงชะตาของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเริ่มกันเลยค่ะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจาชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่เรานำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น10ใบนะคะและไพ่ในแต่ละใบเนี่ยจะถูกเรียงนะคะตามตำแหน่งภพต่างๆทั้ง10ภพค่ะ อย่างใบแรกนะคะโหใบแรกนะคะท่านผู้ชม ได้ Ten of Swords นะคะจึงบ่งบอกให้ทราบว่าในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะตัวท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลเนี่ยในเดือนนี้ท่านอาจมีในเรื่องของสิ่งที่ต้องครุ่นคิดหรือมีในด้านของความวิตกกังวลใจมีเรื่องของความกลุ้มอกกลุ้มใจหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ถ้าเรามองในด้านบวกก็เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเหมือนกันตัวท่านเองจะได้มีในด้านของการฝึกจิตฝึกใจ มีการฝึกการเจริญสติมีการฝึกสมาธิหรือนำตัวเองเนี่ยเข้าไป ปฏิบัติธรรมตามศาสนานะคะเพื่อทำให้จิตใจของตัวท่านเองเนี่ยมีในด้านของความนิ่งมีในด้านของความสงบมีความสุขนะคะสุดท้ายแล้วจะสามารถทำให้ตัวท่านเองมีความเบิกบานใจอิ่มเอมใจได้ค่ะในไพ่เนี่ยเขาแนะนำว่าในทุกๆเช้าที่ท่านตื่นนอนขึ้นมานะคะท่านที่เกิดปีขาลท่านควรนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงก่อนนะแล้วให้ ขอบคุณสิ่งที่ เป็นสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่เราหายใจเข้าไป ขอบคุณพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่สาดส่องเข้ามาภายในบ้านของเรา เพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลภาวะหรือเป็นพลังงานลบๆเนี่ยที่เขาคลืบคลานเข้ามาในยามค่ำคืนในเวลาที่เราหลับ ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยสลายหายไป หรือตัวท่านอาจจะขอบคุณภาพที่เป็นภาพสิริมงคลนะคะ เป็นภาพดีๆ อย่างเช่น ภาพพันธบัตร ภาพความมั่งคั่ง ภาพความร่ำรวย หรือภาพแห่งความสุข บางท่านอาจจะมี Dream Board อยู่ในห้องนะคะ เช่น มีรูปบ้าน รูปรถ รูปความสำเร็จต่างๆ ที่ตัวท่านเนี่ยต้องการในชีวิต ให้ตัวท่านนะคะ มองรูปเหล่านั้นก่อนลุกออกจากเตียงค่ะนะคะ และเมื่อลุกออกจากเตียงแล้วนำตัวเองเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ไปอาบน้ำอาบท่าให้ตัวเองเนี่ยมีความสดชื่นนะ มีความกระปรี้กระเปร่านะคะ และตัวท่านเองก็นำตัวเองเนี่ยไปแต่งตัว บางท่านอาจจะเข้าไปที่ห้องพระเพื่อสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ บางท่านอาจจะนำตัวเองเนี่ยไปเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ตัวท่านเองมีในด้านของพลังชีวิต มีพลังจิตพลังกายพลังใจที่ดีเยี่ยมค่ะ และเรื่องราวต่างๆที่กำลังถาโถมเข้ามานี้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยสำหรับท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาลนะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจนะคะ ท่านผู้ชมจะเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เขาจะอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระค่ะ โอ้โหไพ่ใบนี้เนี่ยจะตรงกับตำแหน่งของกระดุมพระเลยทีเดียว ท่านผู้ชมได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดปีขาลตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ การเงินการทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยดี การเงินการทองไม่ขาดมือ ท่านสามารถนะคะดูแลในด้านของกิจการงาน ดูแลในเรื่องของธุรกิจกิจการงานของตัวท่านเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความละเอียดรอบคอบความสุขุมพิรภาพ ด้วยความจริงจังเอาจิตเอาใจเอาจริงจังในตัวของท่านที่เกิดปีขาลนะคะ ตัวของท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนะ การสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งใดก็ตามเนี่ยตัวท่านเองนะ มีความตั้งใจอย่าง ใจจดใจจ่อและเต็มที่และมีความจริงจังจริงใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านที่เกิดปีขาล ไพ่ใบนี้นะคะ ยืนยันเลยว่าการเงินการทองของท่านเนี่ยไม่ขาดมือเป็นอันขาดค่ะนะคะ ดูในไพ่นะคะ เห็นไหมจับเงินไว้นิ่งเลยทีเดียวค่ะ มีการพิเคราะห์มีการพิจารณานะคะว่าจะดำเนินการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของท่านเนี่ยให้เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีขาลนี้นะคะตัวท่านเองเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าใจกล้า กล้าได้กล้าเสียกล้าจ่ายในทุกสถานการณ์วิธีการแก้ไขนะคะท่านที่เกิดปีขาลท่านต้องซื้อในด้านของอสังหาริมทรัพย์ซื้อในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยสะสมเอาไว้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมแต่อย่างไรก็ตามขอยืนยันนะคะท่านที่เกิดปีขาลตลอดเดือนกรกฎาคมนี้การเงินการทองของท่านไม่ขาดมือค่ะนะเห็นไหมเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจนะคะเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบท่านผู้ชมซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะค่ะเรามารับชมกันนะว่าและการติดต่อเจรจาการพูดคุยกับบุคคลในวงสังคมของท่านเป็นอย่างไร ในไพ่ได้ไพ่ Strength เห็นไหมคะไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าการปฏิสัมพันธ์การติดต่อพูดคุยการติดต่อเจรจานะคะกับบุคคลต่างๆในวงสังคมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านที่เกิดปีขาลเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีของท่าน ท่านมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากทุกๆคนในวงการเลยทีเดียวเห็นไหมคะ บางท่านอาจมีการเดินทางไปยังต่างประเทศ และตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่อย่างปลายทางนะคะเห็นไหมเป็นผู้หญิงรูปหัวสิงโต ดังนั้นเนี่ยการปฏิสัมพันธ์ต่างๆการมีในด้านของมนุษยสัมพันธ์ต่างๆของท่านที่เกิดปีขาลตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ อยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมคะเรียกว่าดีมากเลยทีเดียวดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาลค่ะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบค่ะซึ่งเขาจะอยู่ในตำแหน่งของพันธุนะคะได้ไพ่ Two of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่านะคะตัวของคุณแม่นะคะของท่านที่เกิดปีขาลต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับในด้านของการวิงเวียนศีรษะการปวดศีรษะ ส่วนญาติพี่น้องนะคะมีการจริงใจนะคะมีการแสดงความจริงใจกับตัวท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยมากรวมทั้งเพื่อนฝูงที่เป็นเพื่อนสนิทด้วยนะคะของท่านที่เกิดปีขาลให้การต้อนรับสนับสนุนผลักดันดีนะและโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจอยู่ในครอบครัวเป็นธุรกิจกงสีตัวท่านเองก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากญาติพี่น้องอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวสังเกตในไพ่นะคะได้ Two of Pentacles ก็บ่งบอกให้ทราบว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะธุรกิจกิจการที่เป็นธุรกิจครอบครัวเป็นยังไงคะมีการเจริญรุ่งเรืองดีได้กำไรดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ถึงไหมดีเยี่ยมมากๆค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมซิว่าไพ่ในตำแหน่งที่5เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะนะคะว่าได้ไพ่อะไรเดี๋ยวยิปซีคลายใจเนี่ยเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบค่ะท่านที่เกิดปีขาลได้แล้วนะคะได้ Six of Wands ไพ่ Six of Wands เนี่ยเขาบ่งบอกให้ทราบว่าไอเดียต่างๆของท่านที่เกิดปีขาลนะที่ท่านมีไอเดียอยู่ในนี้นะคะ ให้ท่านเนี่ย มีวางแผนไปเลยนะคะมีการวางแผนเลยนะหาก่อนอื่นเนี่ยหาสมุดมาก่อนหนึ่งเล่ม นะคะและ มีการวางแผนเลยว่าตัวท่านเองต้องการสรรสร้างดำเนินการสิ่งใดณต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องราวใหม่เป็นธุรกิจใหม่หรือเป็นเรื่องที่ตัวท่านเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ และมีในด้านของวิธีการใหม่ๆที่ต้องการดำเนินการไปข้างหน้าเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะคะให้ท่าน list ลงในสมุดค่ะท่านที่เกิดปีขาล list เขานะคะ โดยตัวท่านเองต้องมีในด้านของความ มุ่งมั่น มีเป้าหมายที่แท้จริง นะคะมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นในเรื่องนั้นที่ตัวท่านเนี่ยต้องการลงมือทำเนี่ยอย่างแท้จริงนะคะ และตัวท่านต้องมีในด้านของความมั่นใจ มีความมั่นใจ มี ความ เชื่อมั่นในตัวของท่านค่ะว่าท่านสามารถดำเนินการสิ่งนั้นเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ นะคะเห็นไหมเหมือนกับบางท่านอย่างเงี้ยต้องการวิ่งในตอนเช้าพอหลังจากตื่นนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงแล้วใช่ไหมคะ ต้องการวิ่งในตอนเช้าบางท่านก็มีการเตรียมเสื้อผ้าสำหรับออกไปวิ่งนะคะเห็นไหมมีการเตรียมการที่แน่นอน และท่านต้องมีความต้องการมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าด้วยนะคะท่านที่เกิดปีขาลท่านต้องมีแรงปรารถนา มีความต้องการ อย่างแท้จริงว่าท่านต้องทำสิ่งนี้เนี่ยให้เขาสำเร็จและให้เขาเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้า ให้มีการเจริญก้าวหน้า นะคะเห็นไหม Six of Wands เป็นความเจริญก้าวหน้านะความสำเร็จนะคะ ท่านต้องมีการวางแผนนะวางแผนไปเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเช่นใช้ระยะเวลาในการดำเนินการหรือการลงมือทำเนี่ย2 วัน 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี แม็กซิมัม 1 ปีนะคะท่านผู้ชมอย่าให้นานไปกว่านั้นนะคะแม็กซิมัมคือ 1 ปีลงมือทำแล้วให้ประสบความสำเร็จให้เป็นรูปเป็นธรรมให้เป็นรูปธรรมเนี่ยออกมานะคะให้เป็นชิ้นให้เป็นอันให้เป็นสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยออกมาแม็กซิมัมคือไม่ควรเกิน1ปีนะคะท่านผู้ชม นะ มี เป้าหมายที่ชัดเจนและตัวท่านเองต้องทำไมคะคอยดูแลด้วยนะคอยดูแลเป้าหมายตรงนี้อยู่ทุกลมหายใจเลย คอยดูแลผลงานตรงนี้ อยู่ทุกลมหายใจว่าเขาดำเนินการไปถึงระดับต้นระดับกลางระดับปลายดูแลเขาจนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะท่านผู้ชม และท่านต้องดำเนินการตามที่ตัวท่านได้วางแผนไว้ด้วยนะคะทุกขั้นตอนเลย ด้วย ความอดทน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยความมีวินัยนะคะมีความซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย นะ และตัวท่านเองต้องดำเนินการลงมือทำเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง มีตามระยะเวลาที่ตัวท่านได้ตั้งใจและวางแผนเอาไว้ทำเขาค่ะจนเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมออกมานะคะ ท่านที่เกิดปีขาล และเมื่อเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมออกมาแล้วนะคะ ท่าน สามารถ ชื่นชมกับเขาได้สามารถแบ่งปันเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปยังทุกๆคนในวงสังคมในชาติและทุกคนบนโลกใบนี้ได้ด้วยนะคะ ต้องแบ่งปันออกไปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเก็บไว้กับเราคนเดียวก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมีการแบ่งปันไปยังบุคคลในสังคมทุกคนในชาติและทุกคนบนโลกใบนี้สิ่งนั้นก็จะตอบกลับมายังตัวท่านนะคะในรูปแบบของประสบการณ์ดีๆในรูปแบบของความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะแบ่งปันออกไปค่ะท่านผู้ชมในไพ่ Six of Wands เขาบอกเลยนะว่าโครงการต่างๆโครงการใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆของท่านมีโอกาส เป็นไปได้ 100% เลยทีเดียว นะคะ อย่าลืมนะคะ ลงมือทำในทันทีหลังจากฟังคลิปนี้ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจจบลงแล้วนะคะ ลงมือทำอย่างทุกเมื่อเชื่อวันลงมือทำ อย่างกัดไม่ปล่อยค่ะท่านผู้ชมนะคะเห็นไหมต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเอาละค่ะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของอริค่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่ามีสิ่งใดที่เป็นความท้าทายของท่านที่เกิดปีขาลบ้างไหมเอ่ยโอ้โหได้ The Magician ไพ่ The Magician เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่า ตัวของท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยตัวท่านเองนะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพ มีความสามารถในทุกๆด้านนะและตัวท่านเป็นคนที่มีในด้านของสติสมาธิที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าตัวท่านเองจะมีในด้านของการแข่งขัน มีในด้านของการไปควบคุมดูแลบริหารจัดการความที่เป็นความท้าทายต่างๆท่านเนี่ยตัวท่านสามารถดำเนินการบริหารจัดการในเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยได้อย่างลงตัว นะ The Magician เขาบอกมาเลยเห็นไหมคะ ตัวท่านสามารถบริหารจัดการควบคุมดูแล เรื่องราวต่างๆที่เป็นความท้าทายของท่านเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากตัวท่านเองเพราะท่านเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถมีทักษะ เป็นผู้ที่มี ความเฉลียวฉลาดความสุขุมพีรภาพและมีความอดทนนะคะเห็นไหมเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญาเฉียบแหลมนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่อยู่ข้างหน้าท่านท่านสามารถบริหารจัดการดำเนินการได้อย่างง่ายดายตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะคะก็เรียกว่าเป็นจังหวะดี ดังนั้นเนี่ยให้รีบดำเนินการลงมือทำในทันทีท่านที่เกิดปีขาล นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวบีซีใครใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าได้อะไรเอ่ยนะคะ ได้แล้วโอ้โหได้ไพ่ The Sun ท่านผู้ชมไพ่ The Sun นี้นะเขาบ่งบอกว่าความรักของท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลเนี่ย ความรักของท่านเป็นไงคะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย มีในด้านของความร้อนแรง ตลอดเดือนเลย นะดังนั้นก็เป็นการดีเหมือนกันที่ตัวท่านเองสามารถนำคู่ครองนำคนรักนำคนพิเศษของท่านเนี่ยไป ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ได้นะ ไปในสถานที่แปลกๆใหม่ๆไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตก นะคะเห็นไหมความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเยี่ยมเลย สำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานไพ่ The Sun บอกเลยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่นะทั้งฝ่ายของท่านนะคะที่เกิดปีขาลและก็ของฝ่ายตรงข้ามคือคนของฝ่ายคนพิเศษของท่านนั่นเองการพูดคุยระหว่างผู้ใหญ่เนี่ยมีความคิดเห็นตรงกันดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดปีขาลเป็นไงคะ กำลังได้รับฟังข่าวดีนะกำลังมีในเรื่องของการแต่งงานนะคะมีข่าวดีเข้ามาอย่างท่านแล้ว นะคะสำหรับคู่ที่ เป็นแฟนกันแต่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ ยังไม่ชัดเจนนะคะท่านต้องทำไมคะแสดงความชัดเจนต่อคู่ของท่านเนี่ยให้มากๆสำหรับท่านที่ไม่มีแฟนในไพ่บอกเลยนะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้พบคนพิเศษค่ะ นะคะมีคนพิเศษเข้ามาแล้วนะคะท่านที่เกิดปีขาลนะคะ และเข้ามาเร็วด้วย นะคะสำหรับท่านที่มี partner และหุ้นส่วนนะคะในไพ่บอกเลยว่า partner และหุ้นส่วนของท่านเป็นไงคะเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้าง goal หรือสร้าง target สร้างกำไรเนี่ยให้กับองค์กรของท่านเนี่ยได้อย่างเต็มที่ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ นะคะท่านก็ต้องทำไมคะมีการดูแลคอยเอาอกเอาใจใส่คอยดูแล partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยให้ดีนะคะนะเห็นไหมโอ้โห ได้ไพ่ The Sun สวยงามมาก ต่อมาค่ะ WC ใครใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ได้ Eight of Wands Eight of Wands ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของมรณะค่ะบ่งบอกให้ทราบว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิดปีขาลตลอดเดือนกรกฎาคมนี้สุขภาพพลานามัยของท่านเป็นไงคะแข็งแรงเห็นไหมคะคุณหมอได้อดได้ตังค์เลยเนี่ยได้ไพ่ใบนี้นะสุขภาพมีความแข็งแรงดีมากเลยนะคะ นะแล้วก็ตัวท่านเองมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยไปเหนือร่องใต้มีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างประเทศเกณฑ์การเดินทางของท่านปลอดภัยและอุบัติเหตุไม่มีค่ะ หากเดินทางไปยังต่างประเทศก็อยู่นานนะคะ3 เดือนขึ้นไปค่ะท่านผู้ชมนะคะบางท่านเอ๊ะถามอาจารย์เบยิปซีคลายใจไปแล้วไปนานไหมเนี่ยไปนานนะเนี่ย Eight of Wands อยู่ประมาณ3 เดือนเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดบางท่านมีวีซ่าอยู่ยาวถึง10 ปีก็คือ10 ปีนะคะนะ <laughs> อยู่นานเลยเอาได้ไพ่มาแล้วนะคะได้ไพ่ X of Wands ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาจะอยู่ในตำแหน่งของสุภะค่ะ บ่งบอกให้ทราบว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยเป็นไงคะนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดี ดังนั้นท่านที่เกิดปีขาลต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่คอยทำความสะอาดบ้านเรือนเนี่ยทุกวันหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยอย่าให้มีฝุ่นนะคะหากมีฝุ่นเยอะเนี่ยไม่ดีเลยนะท่านผู้ชมเอาฝุ่นออกให้หมดค่ะเพราะการที่มีฝุ่นทำให้เงินทองเป็นไงคะกระเป๋าเนี่ยกรอบเลยไม่มีเงินนะดังนั้นดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดี สำหรับท่านที่ ยังไม่ได้งานนะคะในไพ่บอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมนี้มีโอกาสได้งานค่ะ ท่านใดที่ไปสัมภาษณ์งานเอาไว้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและได้งานนั้นๆค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่ มีในเรื่องของการติดต่อในด้านของการเรียนต่อในระดับปริญญาที่สูงขึ้นในระดับที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ข่าวดีค่ะเป็นของท่านนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยไพ่ใบนี้นะคะและไพ่ใบนี้นะคะสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานและองค์กรนะตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเห็นไหมโอ้โหดวงของท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยเรียกว่าดวงดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะโอ้โห ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านที่เกิดปีขาลอย่าลืมนะท่านต้องหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลค่ะหมั่นสร้างบุญตามศาสนาปฏิบัติธรรมเนี่ยตามศาสนาค่ะนะคะนะดวงกำลังดีชีวิตก็จะมีการเคลื่อนตัวเนี่ยไปข้างหน้าด้วยความราบรื่นหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ อ่ะต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกใบหนึ่งนะคะซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะค่ะ ได้แล้วนะคะโอ้โหท่านผู้ชมได้ The Hierophant ไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่า ธุรกิจการงานของท่านที่เกิดปีขาลนะ ตัวท่านเองเนี่ยธุรกิจการงานอยู่ในเกณฑ์ดี การติดต่อเจรจาการพูดคุยกับทุกๆคนในวงสังคมนะได้รับการผลักดันได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมและสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวในด้านของการศึกษาการเรียนรู้หรือในด้านของการอบรมนะคะการวิเคราะห์ ต่างๆเนี่ยโอ้โหช่วงนี้มีโอกาสดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ นะมีเกณฑ์การเจริญรุ่งเรืองมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างเร็วเลยนะคะนะและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากครูบาอาจารย์ทุกๆแขนงเลยนะคะโอ้โหเรียกว่าดวงดีมากๆค่ะ นะคะดวงดีมากๆดวงของท่านที่เกิดปีขาล เอาละค่ะตอนนี้นะคะเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยทุกท่านเลยนะคะและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ